เรืองไกรร้องปปช.สอบ 6 สส.บินดูงานต่างแดน โดยเงินมูลนิธิเข้าข่ายรับเงินเกิน 3,000 บาทหรือไม่ 26 ธันวาคม 2565 นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่า พบเห็นข้อมูลในเฟซบุ๊กของสส.พรรคก้าวไกลจำนวน 3 คน ที่ระบุสอดคล้องกันว่าทั้ง 3 คนในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน ได้เดินทางไปเยอรมันระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึง 4 ธันวาคม 2565 โดยทางมูลนิธิฮันไซเดลประเทศไทย เป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้น เมื่อตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าการเดินทางไปเยอรมนีครั้งนี้ มีสสจำนวน 6 คนจาก 4 พรรคคือ นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสกทมพรรคก้าวไกล นางสาวสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา สสนครปฐมพรรคก้าวไกล นางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นายกรวีปริศนานันทกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย นายองอาจคล้ามไพบูลย์ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ และนายวิศิษฐ์เตชะธีรวัฒน์ สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย นายเรืองไกรกล่าวว่าช่วงเวลาที่เดินทางมีการงดประชุมคณะกรรมาธิการชุดดังกล่าว แต่ก็ยังมีการประชุมรัฐสภาและประชุมสภาผู้แทนราษฎร การเดินทางดังกล่าวมูลนิธิฮันไซเดลประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมด กรณีจึงมีประเด็นที่ควรตรวจสอบว่าการบินไปดูงานเยอรมันโดยใช้เงินมูลนิธิดังกล่าวนั้นเข้าข่ายเป็นการรับประโยชน์เกิน 3,000 บาทหรือไม่ และเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ ใน Facebook ของทั้ง 6 คนได้ลงข้อความพร้อมรูปภาพ ทั้งในขณะที่ดูงานทานอาหารดื่มเบียร์นั่งรถไฟ และถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆไว้ด้วย พร้อมอธิบายความไว้เป็นระยะๆ และบางคนยังระบุด้วยว่าได้ติดตามการประชุมสภาที่ประเทศไทยด้วย นายเรืองไกรกล่าวว่าข้อมูลหรือพยานหลักฐานที่ตรวจพบ จึงมีเหตุต้องร้องขอให้ปปช.ตรวจสอบ กรณีการบินไปดูงานเยอรมันโดยใช้เงินมูลนิธิดังกล่าวนั้น เข้าข่ายเป็นการรับประโยชน์เกิน 3,000 บาทหรือไม่ และเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม เช่น ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 หรือไม่ เรื่องนี้คล้ายกับกรณีที่ปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดนายจาตุรงค์ เรืองสุวรรณ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับพวก กรณีรับตั๋วเครื่องบินเกิน 3,000 บาท ในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ได้ส่งหนังสือพร้อมเอกสารประกอบและอ้างอิงถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ปปช.ตรวจสอบต่อไปว่า สสทั้ง 6 คนเข้าข่ายรับประโยชน์เกิน 3,000 บาทหรือไม่ และเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 หรือไม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand